เอ๊ะ ช่วงนี้ทำไมมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต ทำอะไรก็ราบรื่นไปหมดเลย ต้องแกะเมฆสิทธิ์ดูสักหน่อย เมื่อก่อนเนี่ยแกะออกมาขาวซีด ทำอะไรก็มีแต่อะไรที่ทำอะไรไม่รู้เรื่องไปหมดทุกอย่างเลย เอามาแกะดูสิ ถ้ามันเขียวปื๊ดเลยแสดงว่าโชคเข้า ดูซิ ดูซิว่าเขียวหรือขาวซีด ถ้าขาวซีดนี่แสดงว่าโชคมันดีต้องไปล้างด้วยน้ำฝน ถ้าเขียวปื๊ดแสดงว่าโชคลาภกำลังจะเข้า อืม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 โอ้โห เขียวขุ่นดำปึ๊ดเลยหืมเขียวเข้มเลยว่าแล้วช่วงนี้ทำอะไรก็ดูดีไปหมดทุกอย่างเลย เอ๊ะขนาดไม่ไม่ได้เล่นหวยนะเนี่ย ไม่ได้เล่นหวย ไม่ได้เล่นไฮโล ไม่ได้เล่นไพ่ ทำอะไรก็ดูดีไปหมด มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต โอ้โห เมฆสิทธิ์เป็นเครื่องรางสังหรณ์ให้เราสังเกตได้ ถ้าขาวซีดนะ เขาบอกว่าดวงกำลังไม่ดี ก็ให้ทำน้ำมนต์เอาเมฆสิทธิ์แช่น้ำแล้วอธิษฐาน แล้วก็ก็ประพรมตัวเอง แล้วก็ทานดื่ม แล้วก็ล้าง แล้วก็จะดีขึ้น ยิ่งมาใช้คู่กับนี่นะ ใช้คู่กับกะลาเนี่ย ขึ้นไปใหญ่เลยเพื่อนๆ โอ้โหสุดยอด ลูกอมเมฆสิทธิ์กับกะลาตาเดียว